เนื่อมเนี่ยท่านก็เสียชีวิตไป30กว่าปีเรื่องนี้ พัวพันกันมาประมาณ30ปี มันก็มีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หลายทอดมากตั้งแต่คนที่หนึ่งตั้งแต่คนที่ไปเปลี่ยนแปลงเรื่องของเจตนารมณ์ของคุณยายเนื่อมเอาที่ไปไว้ให้กับมูลนิธินะครับจากมูลนิธิผ่านมาที่อัลไพน์อัลไพน์ผ่านมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยเจ้าของบ้านที่เป็นพูดง่ายๆเขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ซื้อที่ดินบริสุทธิ์จริตเนี่ยกลายเป็น ถ้ามองถึงในแง่ห่วงโซ่อาหารเนี่ยเขาเป็นห่วงโซ่สุดท้ายที่ได้รับความเดือดร้อนที่สุด
อืม
ถ้าไล่จากห่วงโซ่ขึ้นมาก็ตั้งแต่เจ้าของที่ดินบริษัทจัดสรรสนามกอล์ฟมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดที่ควรจะได้ที่ดินกรมที่ดินรวมถึงคุณยงยุทธ
อืม อืม
วิชัยดิษฐที่อยู่ในที่ถูกศาลตัดสินให้จำคุกเมื่อศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยนะอาจารย์ คนกลุ่มต่างๆเหล่านี้ เป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ครับ
ถ้ามองว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้คนที่บริสุทธิ์ในคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างอาจารย์
เบื้องต้นเนี่ย ผมว่าดวงวิญญาณของโยมเนื่อง คงไปสู่สัมปรายภพสุคติ
ครับ
เพราะจิตที่เขาตั้งจิตอธิษฐานถวายเนี่ย
ครับ
เวลาเขาสิ้นชีวิตไปแล้ว ผมว่าเขาคง ไปดีนะ
ครับ
และป่านี้เนี่ยเขาคง อยู่ในสวงสวรรค์
ครับหรือถ้าท่านเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยป่านนี้ท่านคงอายุประมาณเรียนจบปริญญาตรีแล้ว
แต่คนที่เอาที่ดินที่เขาจิตบริสุทธิ์แล้วมาเล่นแร่แปรธาตุ นี่คือ กำลัง สู่นรกและ กำลังทุกข์ร้อนเล่าร้อนอยู่
ครับ
เอานะเอาโอเค ทีนี้ผมว่าถอนพิษเรื่องแรก ในเวลาที่เรามี ถามว่าจะเกี่ยวอะไรกับคุณยงยุทธไหม ผมว่าเบื้องต้นเลยคุณยงยุทธกระทำผิดไปแล้ว ตามที่ศาลได้วินิจฉัย เรื่องของการอุทธรณ์ก็เป็นเรื่องของคุณยงยุทธต่อไป การกระทำผิดการทุจริตการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบทำไปแล้ว
มันจะแก้ปัญหายังไงให้ใครต่อจากนี้คุณยงยุทธไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้ว
ครับ
นะฮะที่ดินจะเป็นยังไงผมปล้นจากคุณวิทเยนมา ผมเอาทรัพย์สินมาเอาปืนจี้คุณปล้นมาแล้วผมผิดแล้ว วันดีคืนดีผมเองจะเอาเงินไปคืนคุณคุณจะยกขมาลาโทษกันไม่เกี่ยวกันแล้ว โอเคนะ
ครับ
เรื่องนี้มันกันที่บางคนบอกเฮ้ยจำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กับคุณยงยุทธผมว่าไม่เกี่ยว
คืออาจารย์จะบอกถ้าออกพรบฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณยงยุทธจะใช้เป็นข้ออ้างในการบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาไปเอาที่ของธรณีสงฆ์มาให้มหาดไทยโอนได้ให้กับมูลนิธิเนี่ยตอนนี้สนช.ชุดนี้ก็ยังทำแบบที่เขาทำเป๊ะเลย ไม่ได้
ก็สมัยคุณยงยุทธถ้าคุณยงยุทธทำแบบนี้คุณยงยุทธก็ไม่ผิดไงก็เสนอเป็นกฎหมายเสนอผ่านกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยผ่านครม.ครม.เสนอให้สสให้สว
ทำให้มันถูกต้อง
คุณยงยุทธก็ไม่ผิด
ครับ
แต่คุณยงยุทธนี่เล่น
อืม
กระทำในสิ่งที่กฎหมายไม่ให้กระทำอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นจึงผิดไปแล้วนะส่วนจะมาเป็นอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งโอเคนะประเด็นนี้ถอนพิษไปชัดเจน
ครับ
เอาละ ทีนี้คนที่ได้รับผลกระทบคุณว่าไปแล้วทุกคนรู้กันแล้วชัดแล้วรายการเราถอนพิษไปแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะวันนี้ คือที่วัด
อืม
เป็นของวัด ใครจะเป็นสนามกอล์ฟใครจะเป็นบ้านจัดสรรใครจะอยู่ใครจะไปทำโรงงานใครจะไปเปิดคลับเปิดบาร์ ถือกระดาษ เปล่าๆ คือถือที่วัดไว้ จะจำหน่ายจ่ายโอนต่อไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีใครซื้อหรือเปล่า
อืม
เอาล่ะครับชัดเจน ถามว่าจะแก้ปัญหายังไงมีคนเดือดร้อนประมาณ 600-700 คน
คือที่เป็นเจ้าของบ้านที่ซื้อบ้านจัดสรรไปเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเขาบริสุทธิ์นะอาจารย์เขาซื้อมาโดยเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะไปฉ้อโกงใคร
ผมไปปล้นคนมานี่ได้เงินมาจำนวนมากเลยนะคุณวิทเยน
ฮะ ครับ
มากมายมหาศาลเป็นหมื่นล้านสมมุติผมปล้นมา คุณว่าผมผิดนะ
ผิดสิอาจารย์
พอผิดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เอาไปจำหน่ายจ่ายแจกกับลูกเมียผมลูกเมียผมนี่ไม่สุจริตละ
อ่า
ลูกเมียผมเนี่ยคนอื่นไม่รู้ลูกเมียผมอาจจะไปทำบุญให้วัดให้วาให้ใครไปสร้างไปทำนู่นทำนี่108 1,900ลงทุนมากมายตั้งโรงงานทำนู่นทำนี่เปิดร้านส้มตำเยอะแยะตะแปะไปหมดเลย
สมมติทรัพย์สินที่อาจารย์ปล้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งไปผ่านลูกเมียแล้วผ่านไปอีก20-30 ปีผมไม่รู้ว่าทรัพย์สินอันนี้อาจารย์ไปปล้นมาผมก็ไปซื้อมาโดยความบริสุทธิ์
คุณว่าน่าเห็นใจไหมล่ะ
ก็น่าเห็นใจว่าผมไม่รู้นี่ว่าอันนี้อาจารย์ปล้นมา
เพราะทั้งหมดนี่มันเป็นร้านส้มตำคุณเอมาซื้อนู่นซื้อนี่มันเล่นแร่แปรธาตุเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ททุกคนสุจริตหมด
อ่า ใช่แต่ว่าถ้าผมไปซื้อของที่เขาปล้นมาโดยที่ผมไม่ทราบเลยนะอาจารย์แต่สุดท้ายถ้าเจ้าของเขามาทวงหรือกระบวนการของชิ้นนี้มันก็ต้องกลับไปหาเจ้าของเขา
นี่ไง โอเคเส้นแบ่งมันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อยู่ตรงความสุจริตกับไม่สุจริต
ครับ
แน่นอนคนที่ไม่สุจริตเล่นแร่แปรธาตุต่างๆทั้งหมด เหล่านี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่
ครับ
และยังมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่กับที่ดินแปลงนี้ ยกตัวอย่าง สมมุติอันพายกอล์ฟอันพายเรียลเอสเตท
อืม
ยังถือที่ครองที่ดินแปลงนี้อยู่ คนพวกนี้ใกล้ชิดเหมือนลูกเหมือนเมียผมไหม
อืม
เพราะมีคนคนหนึ่ง มีปลัดกระทรวงแล้วรวมทั้งบริษัทลูกเมียของรัฐมนตรีหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องซื้อมาแล้วต่อมายักย้ายถ่ายเทให้กับบริษัทในเครือข่าย
ครับ ครับ
แล้วบริษัทในเครือข่ายอาจจะขายต่อให้กับคนอื่นก็ตาม
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นเชื้อมันเป็นสาย แล้วมันน่าจะรู้เห็นเป็นใจเหมือนลูกเมียพี่น้องผม
ครับ
และถ้ายังถือครองอยู่ ผมถือว่าคนพวกนี้ช่อฉนไม่สุจริต คนพวกนี้ไม่ควรได้รับการอภัยใดๆทั้งสิ้น
ไม่ต้องได้รับการเยียวยาอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องทั้งสิ้น ถ้าจะว่าไปประโยชน์ไปแล้วนี่แกได้ประโยชน์ไปเยอะแยะมากมายด้วย
เพราะถ้าเอาวันนี้เนี่ยตัวละครที่ยังอยู่ก็คืออาจารย์มองว่าเจ้าของบ้านเนี่ยบริสุทธิ์
ผมให้บริสุทธิ์ไป
แต่เจ้าของที่ดินอัลไพน์เจ้าของสนามกอล์ฟอะไรพวกนี้เนี่ย สิ่งต่างๆต้องเอามาคืนเป็นของวัด
อะไรก็ตามที่มันยังเกี่ยวข้อง
ครับ
และยังผูกพันสามารถพิสูจน์ได้ว่า แกมันถึงกันและแกไม่สุจริต คนพวกนี้ต้องถูกดำเนินคดีต้องถูกฟ้องร้องและต้องถูกคืนมาให้แก่วัด นี่คือวิธีคิดของผมนะแม้ว่า จะยังไงก็ตามถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันถึงเฮ้ย แกไม่ควรจะได้เพราะแกช่อฉนตั้งแต่ต้นเหมือนกับผมเป็นคนปล้นแล้วให้ลูกให้เมียผม
เพราะอาจารย์จะบอกว่าที่900กว่าไร่ที่คุณยายเนื่อมเนี่ยให้กับทางวัดเนี่ยนะครับอาจารย์อาจจะต้องแบ่งเป็น2ส่วน
เพราะรู้สึกเขาอาจจะแบ่งกันเป็นสองส่วนหรือเปล่าผมไม่รู้นะข้อเท็จจริงปัจจุบัน
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่ถ้าเกิดเราจะเยียวยาหรือช่วยเหลือเจ้าของบ้านเนี่ยเพราะเขาซื้อไปโดยบริสุทธิ์เนี่ยการออกพรบลักษณะนี้เนี่ย ควรหรือไม่ควรยังไงนะ
โอเค คราวที่แล้วจำได้ใช่ไหมอาจารย์เจิมศักดิ์กับพวกเราได้ถอนพิษกันบอกว่าเฮ้ยถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ยไอ้คนซื้อมันต้องฟ้องคนต่อไปไอ้คนต่อไปมันก็ต้องฟ้องไล่เบี้ยกันอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่
แต่ปล่อยอย่างนี้เราก็เห็นใจผู้บริสุทธิ์จะปล่อยให้เขามารับชะตากรรมอย่างนี้ก็เกินไป ดังนั้นเมื่อกี้นี้คุณถามว่าไงนะ
จะแก้ปัญหาให้เขายังไงสมมติผมเป็นคนไปซื้อบ้านในหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นหนึ่งผมก็เห็นด้วยนะว่า ควรออกกฎหมายเยียวยาเขา คือ ไหนไหนมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ววัดเองถามว่าปล่อยให้คืนกับวัดวัดต้องทำไงรู้ป่ะคุณเอ๋ ต้องฟ้องขับไล่ คุณว่าชาตินี้กับชาติหน้า
สมมติคืนให้วัดแต่หาทางเจรจาเอาสำนักพุทธหรือใครก็ได้มาช่วยเจรจาคืนให้วัดแล้ววัดเนี่ยให้เช่าระยะยาวได้ไหมอาจารย์
คุณเอาไหมล่ะ
90 ปี
คุณเอาไหม
โอ้ยอาจารย์เช่าระยะยาวมันก็ไปจำนองจำนำไปจำหน่ายจ่ายโอนได้นะ
ก็ไม่มีใครเอาบอกให้เช่าก็ไม่มีใครอยากได้แล้วทุกคนจ่ายเงินแล้วอยากเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
ใช่ทีนี้ไอ้ตัวที่ต่างระหว่างกรรมสิทธิ์กับการเช่าเช่ามันยังอยู่ได้ถูกไหมอาจารย์
ถูก
ก็ไปฟ้องเอาสิไปฟ้องเอาจากบริษัทอัลไพน์ไปฟ้องกับ
คือคนทุกคนมันอยากเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทั้งสิ้น คือในขณะเดียวกันถ้าให้ผมเดาใจ วัดเองก็ไม่ไหว ตกมาเป็นของวัดและให้วัดไปฟ้องขับไล่ให้วัดไปจัดการเอา แล้วในขณะเดียวกันให้ชาวบ้าน600กว่าครอบครัวหรือรวมทั้งมีคนเกี่ยวข้องเป็นพันเนี่ยฟ้องร้องกันอีลุงตุงนางนะ ผมไม่แน่ใจว่าในชีวิตผมในชีวิตคุณเอ๋จะได้เห็นการจบสิ้นหรือเปล่าหรือเปลี่ยนเจ้าอาวาสหลายองค์จะจบไหม ดังนั้นเนี่ย ผมมีความเห็นด้วยว่าคนที่สุจริต ควรเยียวยากับเขาแม้จะเป็นการนิรโทษกรรมก็ตาม ผมเห็นว่าหนึ่ง ทั้งวัด
อืม
ทั้งทุกคน รวมหัวรวมตัวรวมทั้งกรมที่ดินสำนักพุทธ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จัดการเยียวยาออกกฎหมายในลักษณะว่าการทำนิติกรรมดังกล่าวมาแล้วนั้นชอบด้วยกฎหมายส่วนกระบวนการการเขียนกฎหมายจะออกมาอย่างที่เป็นข่าวนี้หรือไม่หรือจะออกด้วยวิธีใด ผมเรียนตรงๆ ผมเห็นด้วยและเข้าใจเขา ส่วนใครที่ทุจริตฉ้อฉลต้องรับเวรรับกรรม จากดวงจิตที่บริสุทธิ์ที่ญาติโยมสาธุเขาบริจาครับเวรรับกรรมอะไรที่ได้ไปต้องคืนให้กับ สงฆ์ต่อไป
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ในเรื่องการถอนพิษเรื่องนี้เนี่ยว่าทุกส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นสำนักพุทธไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิมหามกุฏจะเป็นวัดธรรมิการามรวมทั้งผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยต้องมาจับเข่าคุยกันแล้วถอนพิษเรื่องนี้ร่วมกัน
อืม
ผมอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนว่าผมจะเห็นด้วยกับการออกกฎหมายหรือเปล่านะอาจารย์แต่อย่างน้อยๆเนี่ยวัด
อ่า
สำนักพุทธอาจต้องให้เขาอยู่ที่นี่ไปได้ก่อนจนกว่าเรื่องราวจะจบสิ้น
ต้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
แล้วเดินไปถึงที่สุด ครับ
อย่าปล่อยให้สัพเพสัตตานะครับ
ครับเรื่องนี้ทางเรื่องนี้ชัดเจนครับเดี๋ยวเราจะไป
ครับ
เรื่องถัดไปเรื่องเลือกตั้งปีหน้าจะเลือกตั้งแล้วอาจารย์ปี61
ไปดูสิ
ครับ